พี่แข
หืม
หนูขอถามหน่อยสิ
อะไรจะถามอะไรอีกเนี่ย
เรื่องแยกขยะอะเวลาเราแยกขยะแล้วอะขยะรีไซเคิลมันไปไหนต่ออะพี่ หนูเห็นเขาก็บอกว่าเทรวมไม่ใช่เหรอ
อ๋อถามเกี่ยวกับขยะคืออย่างนี้ขยะพวกนี้แยกแล้วเนี่ยก็คือเอาไปขายหรือส่งให้รถขยะซึ่งเขาเนี่ยมีช่องแยกบนรถขยะอยู่แล้ว
เอาแล้วขยะเศษอาหารที่เขาให้เราแยกอะพี่
คืออย่างนี้รถเก็บขยะของกทมเนี่ยนะทุกคันจะมีถังขยะสำหรับเศษอาหารแล้วเขาจะวางไว้บนคอกรถหลังคนขับถ้าบ้านไหนเนี่ยแยกขยะเศษอาหารแล้วเนี่ยแล้วให้ใส่ถุงสีเขียวไว้หรือใส่ในถุงที่เห็นขยะข้างในนะเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปใส่ในถังแยกต่างหากเลยเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าไม่เทรวม ซึ่งอนาคตเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยจะจัดรถเก็บขยะเศษอาหารโดยเฉพาะอีกด้วยนะ
อ๋อแล้วขยะเศษอาหารพวกนี้มันไปไหนต่ออะพี่
ขยะเศษอาหารเนี่ยที่เขาแยกไว้เนี่ยเขาก็ไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะเช่นทำปุ๋ยหมักอินทรีย์เองที่บ้านหรือร้านค้าเนี่ยอันนี้คือดีเลยนะหรือส่งให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงปลาก็ได้หรือถ้าส่งให้กทมนะเขาก็จะส่งไปหมักที่ทำปุ๋ยอินทรีย์ที่โรงหมักปุ๋ยสองที่ก็คือที่อ่อนนุชแล้วก็ที่หนองแขม
หูมันทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะเนี่ยไอ้ขยะเศษอาหารเนี่ย
นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะ รู้ไหมว่ากทมน่ะเขานำเอาไปเลี้ยงหนอน
หนอน
เออก็หนอนนะสิแต่หนอนพวกนี้เขาเรียกว่าหนอนแมลงทหารดำนะก็เลี้ยงที่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะอินทรีย์หนองแขมเจ้าหนอนแมลงทหารดำพวกนี้สามารถกินขยะเศษอาหารได้อย่างดีเลยแถมตอนที่เป็นหนอนเนี่ยยังขายเป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยตอนนี้สามารถกำจัดเศษอาหารได้วันละสามตัน
สามตัน
ใช่แล้ว
เอาแล้วอย่างนี้พวกขยะอย่างอื่นนะทำยังไงอะ
ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยจะถูกแยกออกไปนำไปรีไซเคิลหรือว่าขายก็ได้จากที่บ้านช่วยลดปริมาณขยะที่กทมจัดเก็บและกำจัดนะส่วนขยะทั่วไปเนี่ยปริมาณ เก้าพัน ตันต่อวันปัจจุบันกำจัดด้วยการเผาหรือผลิตไฟฟ้า ห้าร้อย ตันต่อวันนอกจากนี้นะยังกำจัดด้วยระบบคัดแยกใช้ประโยชน์ สามพันหกร้อย ตันต่อวันที่เหลือกำจัดด้วยการขนไปฝังกลบที่บ่อกลบขยะซึ่งปัญหาใหญ่คือส่วนนี้เลยเพราะถ้าไม่มีการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยนะขยะเศษอาหารเนี่ยจะไปปนเปื้อนกับขยะประเภทอื่นทำให้การคัดแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิลและกำจัดเป็นไปได้อย่างยากลำบากปริมาณขยะในบ่อฝังกลบก็จะเพิ่มขึ้นจนล้นจากบ่อขยะก็จะกลายเป็นภูเขาขยะทำให้เกิดมลพิษตามมาอีกเพียบเลย
โหเขาก็เลยบอกว่าให้แยกขยะตั้งแต่ต้นทางใช่ไหมะ
ถูกต้องครับนี่ใช่เลยเธอแยกขยะให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องฝังกลบลดมลพิษช่วยสิ่งแวดล้อมประหยัดงบประมาณแล้วทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์หมดเลยแยกขยะก่อนทิ้งสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ